เลี้ยงลูกน้อย โอ้ยไหนดูคนเลี้ยงดิอ๋อคนเลี้ยงหลับ โอ้ เนี่ยนะคะ นี่คือพี่แสนอยู่ป.6 นะคะ แบบว่าน่ารักมากนะคะ เลี้ยงน้องเก่งมากนะคะ นี่เป็นไงน้องก็ตะมุตะมิเหลือเกินนะคะ น้องน้อย นะคะ นี่น้องน้อย น้องน้อย ก็ไม่น้อยนะ ดูหน้าพี่ซะก่อนนะคะ นี่นะคะ คิดว่าจับของชำร่วยอะค่ะ ไหนดูหน้าพี่ดิ ดูพี่ตั้งใจเลี้ยงมากไหน ดูหน้าหน่อยโอ้ย นี่หน้าเหรอเนี่ย อันนี้ก็ส่วนอันนี้ อันนี้ตะมุตะมิ นี่เป็นไง หน้าไม่ธรรมดานะเราเนี่ย เนี่ยเขาเรียกว่า เด็กดี นี่เด็กดีนะคะ แต่ว่าพี่จะมีน็อตเยอะไปหน่อยนะน้อง นะน้องนะ อันนี้ พี่เขาน่ารักนะ อันนี้เรียกว่าพี่แสนดี ดูแลน้อง ประคบประหงม ยุงไม่ให้ไต่ไหลไม่ให้ตอม ตะขาบกัดมาแล้วไม่รู้เหรอ นี่ดูนะคะ การเลี้ยงน้อง ผู้ชายเลี้ยงน้อง นี่นะคะ เก็บไว้ดูตอนโตว่า เอ้ย ฉันเลี้ยงเธอมานะ เธออย่าบังอาจนะ นี่เป็นไงตะงอตะแงะ คนเลี้ยงยิ้มหน้าบานเลย โอ้ย จับคอนะ โอ้ย นั่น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  ไหนพี่แสน มองหน้าหน่อย